สวัสดีคุณผู้ฟังชาวพอดแคสต์นะครับ อยู่กับ ajeerangพอดแคสต์ช่องพอดแคสต์ที่คุยเรื่อยคุยเปื่อยคุยสัพเพเหระ มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้าง วันนี้ผมคิดว่าหัวข้อที่ผมหยิบยกมาเนี่ยน่าจะเป็นสาระนะครับ แล้วก็เป็นประโยชน์กับหลายๆคนที่เป็นหัวหน้างานด้วย วันนี้เองผมมีโอกาสได้ไปเป็น moderator เรียกแบบนั้นนะครับ ใน session หนึ่งครับ ที่มีการพูดถึงบทบาทของหัวหน้างานในการดูแลทีมงาน ซึ่งประเด็นเนี่ยอยู่ที่ว่าเรามองและพูดคุยกันในมิติของความแตกต่างทางด้านวัยครับ หรือว่า generation นั่นเอง ช่วงนี้เราจะเห็นว่ามีคนที่ออฟฟิศที่ทำงานของเราเนี่ยนะครับ ในหลากหลายวัยมากเลย มีทั้งคนอายุเยอะๆ มีทั้งคนวัยกลางคนผู้ใหญ่ แล้วก็มีทั้งเด็กรุ่นใหม่ที่กำลังจะเข้ามา คนเหล่านี้ครับอยู่ผสมปนเปกันในทีมงานนะครับของเราในบริษัทของเรา ซึ่งแน่นอนว่าแต่ละคนเนี่ยก็จะมีมุมมองการใช้ชีวิตมีประสบการณ์ที่แตกต่างกัน ทีนี้สมมุติว่าถ้าเราเป็นหัวหน้างาน เราจะมีวิธีในการ handle หรือว่าจัดการคนกลุ่มพวกนี้ยังไงให้เขาสามารถที่จะ ทำงานออกมาได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็เกิดแรงจูงใจเกิดความรู้สึกที่ดีในการทำงาน ทั้งๆที่เขาต้องทำงานร่วมกับคนที่มีความคิดต่างกัน นะครับ วันนี้ผม ได้ รันตัว session นี้แล้วก็ มี Key Finding อยู่พอสมควรเลยนะครับ ว่าการที่เราจะดูแล ทีมงานนะครับที่มีความต่างกันในด้านของวัยเนี่ยนะฮะเราต้องทำยังไงบ้าง อย่างแรกเลยนะครับ ถ้าเราเป็นหัวหน้างานนะ ทักษะที่สำคัญที่สุดเลยคือการฟัง นะครับ เมื่อไหร่ที่มันมีสถานการณ์ที่มันไม่ปกตินะครับ มีความตึงเครียด มีความ ไม่พึงพอใจระหว่างเพื่อนพนักงานด้วยกัน หรือมีสัญญาณบางอย่างที่มันออกแนว negative นะฮะ เราหัวหน้างานเนี่ยก็คงจะต้องเป็น คนสำคัญในการที่จะจัดการสถานการณ์พวกนั้น วิธีหนึ่งก็คือเรียกเข้ามาคุยนะครับ เรียกคนที่มีประเด็นหรือว่ามีปัญหาเนี่ยเข้ามาคุย แต่ว่าแค่นั้นยังไม่พอ ตัวเราหัวหน้างานเนี่ยก็จะต้องมีทักษะที่ดีในการรับฟังด้วยนะครับ บางทีเรียกเข้ามา แล้วก็ปล่อยเขาพูดโดยที่เราเนี่ยก็ไม่ได้พยายามจะเข้าใจเขาครับว่า เขากำลังรู้สึกอะไรหรือเผชิญกับอะไร เราเอาตัวเราเองเนี่ย ทุ่มใส่กลับเขาไปว่าทำไมไม่คิดอย่างนั้นทำไมคิดแบบนี้คิดแบบพี่สินะครับ อันเนี้ย มันก็จะไม่เกิดผลครับ ถึงแม้ว่าเราจะพยายามแก้ปัญหา แต่ถ้าเราไม่เริ่มจากการฟัง เราจะหาทางออกไม่ได้ครับผม นั่นคือทักษะแรกนะฮะ เรื่องของการฟัง ผมเรียกว่า deep listening แล้วกัน ทักษะที่2เนี่ยก็คือเรื่องของการ empathy ครับ มันจะมาพร้อมๆกันนะ คือพอเราฟังแบบ deep listening แล้วอะเราจะเข้าใจเขามากขึ้นครับ เห็นอกเห็นใจเขามากขึ้น รู้ว่าเขากำลังเผชิญกับอะไร รู้สึกยังไงอยู่ ไม่ใช่แค่ just ฟังหรือว่าได้ยินคำพูดของเขาเท่านั้นนะครับ เพราะงั้นเมื่อไหร่ที่หัวหน้างานเนี่ย เข้าใจชีวิต เข้าใจสถานการณ์จริงๆของ ลูกทีมตัวเองนะครับ เราจะสามารถค้นหาวิธีนะครับที่ดีที่สุดในการที่จะจัดการ กับปัญหานั้นนะครับ ได้ดีกว่าการบอกให้เขาหยุด ทำหรือหยุดคิดในสิ่งที่เขากำลังเผชิญอยู่ ผมยกตัวอย่างนี้ก็ได้ สมมุติว่า มีเพื่อนเราทะเลาะกับแฟนนะครับ แล้วก็แบบร้องห่มร้องไห้นะฮะ เราจะเข้าไปปลอบเขาว่าไงครับ เฮ้ย อย่าไปร้องสิเรื่องแค่นี้เอง หยุดร้องได้แล้ว เรื่องขี้ประติ๋ว เราก็ไม่ได้เกิดมาแล้วมีแฟนตั้งแต่เกิดซะหน่อยนะครับ กับ2คือพยายามชวนเขาคุย แล้ว ตั้งคำถามให้เขาลองตอบตัวเองว่า เกิดอะไรขึ้น ทำไมเราถึงต้องเสียใจกับสถานการณ์ที่เรากำลังเจอ แล้วคิดว่า เราจะทำยังไงถึงจะผ่านพ้นตรงนี้ไปได้ มีอะไรให้เราช่วยบ้างนะครับ 2 วิธีการนี้นะครับ แน่นอนว่าวิธีการแรกเนี่ยมันคือการสั่งให้หยุด การสั่งให้หยุดเนี่ยมันคือการ เหมือนไม่เข้าใจเขาอะครับ และบอกให้เขาหยุดทำในสิ่งที่เขาไม่ควรทำในสายตาของเรา ซึ่งไม่ได้แปลว่าเขาไม่รู้นะครับ ในสิ่งที่เขาทำเนี่ย เขารู้ว่าเขาไม่ควรทำแบบนั้น เขาไม่ควรจะร้องไห้ฟูมฟาย แต่มันทำไม่ได้ไงครับ และเขาต้องการคำปรึกษาจากเรา เขาไม่ได้ต้องการให้เราไปบอกให้เขาเงียบ นะครับ เพราะงั้นเองเนี่ย empathy มันคือวิธีการที่2 คือการไปชวนคุย พยายามค้นหาสาเหตุจริงๆ แล้วให้เขาเจอครับว่าทางแก้ปัญหาที่เขาจะจัดการตัวเองได้หลังจากนี้มันคืออะไรนะครับ เพราะงั้นข้อ1คือ deep listening ข้อ2 empathy นะครับ ส่วนข้อที่3เนี่ยคือการ recognize หรือการชื่นชมครับ ผมคิดว่าคนไทยเนี่ยมันมีความยากอยู่อย่างหนึ่งก็คือเรามักจะชมคนอื่นยากนะครับ เวลาติเนี่ยง่าย เวลาหาจุดไม่ดีของคนอื่นเนี่ยง่าย แต่เวลาที่เห็นคนอื่นทำถูกทำดีเนี่ย จะชมทั้งทีเนี่ยยากเหลือเกินนะครับ ผมคิดว่าการชมเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ทีมของเราทำขึ้นมา มันอาจจะเกิดประโยชน์ จึงหนึ่งอะนะครับ ไม่ได้มากมายอะไร แต่ผมคิดว่านั่นคือจุดสำคัญที่หัวหน้าเนี่ยควรจะ point ออกมา แล้วบอกเขาว่าเขาทำถูกต้อง แล้วมันถูกยังไง และเราเห็นและเราชื่นชมนะครับ มันเหมือนเมล็ดพืชอะครับ เม็ดเล็กนิดเดียว แต่ถ้าเรา ปลูกลงไปในดินรดน้ำบ่อยๆมันอาจจะโตเป็นต้นไม้ใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าได้เหมือนกันครับ สิ่งเล็กๆสิ่งดีๆที่มันเกิดขึ้นจากตัวน้องๆในทีมของเราเนี่ยถ้าเราหมั่นรดน้ำหมั่นชื่นชมนะครับความรู้สึกดีๆตรงนั้นเนี่ยมันจะงอกงามขึ้นมาเหมือนต้นไม้นะครับแต่ถ้าวันนี้ เมล็ดที่ถูกหย่อนลงไปเนี่ยไม่ได้ถูกเหลียวแลเลยน้ำก็ไม่รดสนใจก็ไม่สนใจสุดท้ายเมล็ดมันก็ฝ่อครับ ความรู้สึกดีๆเนี่ยที่ทำมันก็หายไปเพราะว่าไม่มีใครชื่นชมไม่มีใครบอกว่าเขาเห็นนะครับเพราะฉะนั้นการชื่นชมจากหัวหน้างานจึงเป็นสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันในการสร้างบรรยากาศที่ดีในการทำงานนะครับ แล้วก็ สุดท้ายก็คือทักษะของการสื่อสารครับ ฟังแล้วเข้าใจแล้วนะครับ ก็ต้องพูดออกไปอย่างเหมาะสมด้วยนะครับหลายคนเป็นประเภทเขาเรียกว่าอะไรอะองุ่นเปรี้ยวอย่างเงี้ยครับองุ่นเปรี้ยวคือแบบ คือในใจคิดอย่างนะแต่พูดออกมาอีกอย่างทำเป็นพูดออกมาเหมือนแบบ ไม่ได้สนใจไม่ได้อยากที่จะแบบมาช่วยเหลืออะไรหรอกแต่ในใจเป็นห่วง เหมือนประมาณแบบ ยกตัวอย่างอย่างแบบ iPhone เงี้ย iPhone ออกใหม่โหรุ่นใหม่ออกมาอีกแล้วไม่ได้อยากได้หรอกเครื่องเก่ายังดีอยู่เลยขยันออกจังเลยไม่เห็นจะมีอะไรดีหน้าตาก็เหมือนเดิม แต่ในใจอยากได้อย่างเงี้ยเขาเรียกองุ่นเปรี้ยวนะครับถามตัวเราเองครับถ้าเราเป็นหัวหน้างานเนี่ยเราเคยคุยกับลูกน้องแบบนี้ไหม นะครับทำเป็นแบบไม่สนใจทำเป็นนู่นทำเป็นนี่แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราเป็นห่วงเขานะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นห่วงเขาแสดงออกไปเลยนะครับถ้า เรารู้สึกยังไงเราก็แสดงออกแบบนั้นนะครับถ้าเราอยากจะช่วยเหลือ support เขาก็พูดกับเขาไปเลยนะครับบางทีนะฮะเราเองเนี่ยอาจจะไม่ได้ยินข้อมูลดีๆจากลูกน้องก็ได้เพราะว่าลูกน้องรู้สึกว่าพูดออกมาแล้วก็จะเจอคำพูดแปลกๆนะครับคำพูดที่แบบ ไม่ค่อยน่าฟังจากหัวหน้างานเราก็เลยไม่พูดดีกว่านะครับเพราะงั้น เสียดายโอกาสที่จะพัฒนาการทำงานเป็นทีมร่วมกันเสียดายโอกาสในการที่จะสร้างสรรค์ผลงานที่ดีนะครับหลายครั้งเนี่ย ไอเดียดีๆเหล่านี้เนี่ยนะครับผมถูกปิดกั้นจาก วิธีการสื่อสารของเราที่ทำให้เขารู้สึกไม่สบายอกสบายใจที่จะแชร์ออกมานะครับเพราะฉะนั้น การที่เรามีคนต่างเจเนอเรชันหรือต่างวัยอยู่ในทีมเนี่ยไม่ได้แปลว่ามันเป็นปัญหานะครับ และเราก็ไม่ได้ต้องพยายามมองนะครับให้มัน พยายามแยกแยะหรือพยายามหาความแตกต่างอย่างสุดขั้วให้กับคนกลุ่มเหล่านี้ ไม่ต้องไปหาครับว่าคนที่เป็น Gen Baby Boom เนี่ยเขาต่างยังไงกับ Gen Y ไม่ต้องไปหาครับว่า Gen Y ต่างไงกับ Gen X ไม่ต้องไปหาว่า Gen X ต่างไงกับ Gen Z แต่ให้หาความเหมือนครับ ผู้บริหารท่านหนึ่งวันนี้ที่พูดใน session นะครับเขาบอกว่า เรามักจะมองหาความต่างนะครับซึ่งจริงๆแล้วบางทีมันอาจจะไม่จำเป็นก็ได้นะครับเราเริ่มต้นจากความเหมือนกันก่อนไหมพยายามชวนคนทุก gen เนี่ยให้มา หาจุดร่วมกันให้ได้ครับว่าเขาจะอยู่ร่วมกันได้ยังไงทำงานร่วมกันได้ยังไงแล้วเดี๋ยวเนี่ยเขาจะยอมรับความแตกต่างที่เหลือเอง เพราะว่าเขาเห็นความเหมือนกันก่อนนะครับอันนี้เป็น key point เลยนะครับผมถ้าเราสามารถสร้างจุดร่วมนะครับสร้างจุดศูนย์กลางของความคิดของคนต่างเจนได้เขาจะยอมรับซึ่งกันและกันและสุดท้ายทุกคนก็จะ drive เป้าหมายของทีมเป้าหมายขององค์กรได้ในท้ายที่สุดครับและนี่ก็คือสิ่งที่ผมได้เรียนรู้นะครับจากการเป็น moderator ใน session ของวันนี้ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของ ajeerang Podcast ในเทปนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของบทบาทหัวหน้างานในการบริหารงานกับคนต่าง generation ครับ แล้วเดี๋ยวมาติดตามกันนะครับว่าสัปดาห์หน้าไม่ใช่สัปดาห์หน้าสิ เดี๋ยวลองดูแล้วกัน episode หน้าไม่ใช่สัปดาห์หน้า จะมีเรื่องราวอะไรมาแชร์มาฝากกันอีกนะครับจะมีสาระแค่ไหนนะครับหรือจะเป็นเรื่องอะไรเกี่ยวกับ ประเภทไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือจริงๆพอดแคสต์ผมก็สารพัดสารพันเรื่องนะถ้าใครฟังย้อนหลังดูนะครับผมถ้าใครมีแนะนำก็แนะนำได้นะครับก็ยินดีแต่ว่าวันนี้ก็สมควรแก่เวลานะครับขอบคุณที่ติดตามและพบกันใหม่ใน ajeerang Podcast ครับ เพราะไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนเราจึงต้องเรียนรู้ตลอดชีวิตครับ